หรือว่าไอ้คนนี้จะเป็นเนื้อคู่ของเธอ เฮ้ย โอ้โห เฮ้ย ฮ่าฮ่า ว้าว นางเอนนี่พยายามวิ่งหนีครับนางดำดงก็พยายามวิ่งตาม เอาแล้วครับเฮ้ย เฮ้ย
ห้ามบอกนะว่าหนูอยู่ตรงนี้นะ
ขอบคุณนะครับคุณคิดนะครับขอบคุณแม่เล็กนะครับคุณแม่เล็ก
ใครเขาชมว่ามึงหล่อเนี่ย
โอ๊ย หายรองเท้าก็หนักเนี่ย
มึงใครเนี่ย
เปรียบตัวข้านี้ดังสอนพลังยิ่งตัดจากใจ ผู้ใดก็ตาม
มึงร้องเพลงสอนพระรามอ่ะแล้วทำไมมึงไม่หยิบคันสอนออกมายิงด้วยเรา
ขนาดข้าปกปิดเจ้ายังเห็นอีกเลย หนีอะไรมาล่ะ
กูว่าพักเนี้ยมึงไม่ค่อยดีนะเบล
ทำไมอ่ะ
ดูรูปร่างเนี่ย ไปหาหมอกระดูกบ้างนะ
กระดูกกูเป็นไรวะ
กระดูกมึงโปนหมดแล้วเนี่ย
อย่าจิ้มสิเพื่อน
อีนี่มันตามกูมา
ผู้หญิงคนนั้นนะเรือ
ใช่กูไม่ชอบอ่ะ
เดี๋ยวข้าพเจ้าเป็นคนจัดการเอง
มึงจัดการเลยนะฝากด้วย
ดึงขนาดนี้ยังไม่คิดจะแผ่มมองไปเลย อ๋อเจ้าเอ๋ย พระเจ้าไม่นึกเลยว่า ในป่าลึกแห่งนี้ จะมีช้างเผือกงาเนียมเยี่ยงอ่อเจ้าหนา เขาไม่เป็นการรังเกียจ ช่วยร้องเพลงคู่กับข้าพเจ้าสักหนึ่งเพลงได้ไหมหนา อ๋อเจ้ามองอะไรลือ
พี่น่ะเป็นผู้หญิงหรือเป็นผู้ชายอ่ะ เป็นผู้หญิงหรือว่าผู้ชาย
อ๋อเจ้าสงสัยอะไรในตัวข้า
ไม่ ค่ะคุณพี่เป็นผู้ชายเนาะ
ข้าพเจ้าจะขอร้องเพลงกับอ๋อเจ้าสักหนึ่งเพลง
ว้าย ได้สิ
จานข้า ลอยแจ่มฟ้าเด่น
มีแฟนแล้ว
เดือนเพ็ญมองเห็นเย็นตา นางจันคนเก่าเล่าว่าแม่ไปเข้าห้องน้ำบ่แม่ ยายตา ทำหน้าสองคน สะอื้นเหรอ ชวนน้องชมจันทร์เจ้าขา จันจ้าขอข้าวขอแกง โอ้โอ้ โอ้ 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 โอ้
คนจนมีสิทธิ์ไหมคะคนจนมีสิทธิ์ไหมคะ ปริญญาไม่มี แต่มี
เฮ้ยเฮ้ย รู้ใจหายเว้ย
ฮะ
โอ้เจ้า
อะไรเนี่ย
โอ้เจ้าอย่าร้องเช่นนี้นะ
อ๋อ
ข้าพเจ้ากลัวว่าโอ้เจ้าจะร้องอะไรที่ไม่ดีออกมา
เว้ยพี่น่ะหยอกแรงเว้ย
โอ้เจ้า
ไม่ต้องเลยทะลึ่งออกไปเลย
โอ้เจ้า
ไม่เอาเจ้าหรอก โอ๊ะ
ข้ารักโอ้เจ้านะ
เว้ย
โอ้เจ้าเป็นคนราชบุรีเหรอ
โอ๊ะ ทำไมอ่ะ
ทำไมตุ่มเต็มหลังเลย
อำกูอีกแล้ว
หยอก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 
ไม่ต้อง ไม่ ออกไปให้ห่างไกลไกลหน้าไกลหน้าออกไปให้ห่างไกลหน้า มันก็ตบหน้าหันเธอกระเด็นเลย เป็นผู้หญิงก็เล่นตัวก่อนสิ
เอาเจ้าหันมาคุยกัน
ไม่
แม่แค่นี้เองเอาเจ้า
พี่ไม่ต้องมาจับน้องเลยปะ
เอาเจ้า
พี่ไปห่างเลยปะ
หันมาคุยกัน
ไป
เร็ว
พี่ไปจับอะไรมา
เปล่า ไอ้คัน
เหม็นมาก
เอาเจ้าหันมาคุยกัน
เด็ เอาพี่จับมือเอาให้จับอ่ะ อ้าย พี่ไปตกอะไรมาเนี่ย
คันคัน
โอเค
เอาเจ้าหันมานะ
พี่คันอีกแล้วเหรอ
เอาเจ้าหันมาเดี๋ยวพี่จูบเลย
โอเคหนูนับ1 ถึง 3น้องหันไปแล้วพี่จุบน้องเลยนะ
เดี๋ยวพี่จูบลูกตาเลย
หนึ่ง
เอาเจ้าช่วยดูหน่อยแม่คนนี้มีชีวิตอยู่เปล่า ทำไมเขานั่งดูเราเล่นอย่างเงี้ย แม่ก็พริบตาแล้ว แม่ยังอยู่
แม่เขาคืออยากยิ้มเฉยๆ
หันมาเอาเจ้า
สอง
สอง
นี่แหละไอเนี่ยเดี๋ยวแม่จะต้องเจอหนูแกล้งหนักๆเลยคอยดูเถอะ หนูหันไปนะนับ1 ถึง 3นะหันไปปุ๊บมันวิ่งหนีแท้ ไอ้บ้าเนี่ยโรคจิตด้วย นับหนึ่ง สองนะคะ แล้วก็เอา
ทองไม่เจอเลย
เฮ้ย แล้วเฮ้ย
พวกเดียวกันไอ้
นี่ขาหลุดแล้ว
พวกเดียวกัน กลัวอะไรกูเนี่ย
บอกให้กินคอลลาเจนกระดูกจะได้แข็งแรง ขาหลุดแล้วเนี่ย
ไม่ใช่รองเท้า
โอ้โหและเอามาใส่ได้ไงวะเนี่ยเหม็นก็เหม็น
ทำไม อะไรวะ
รองเท้าบูด
เขาเรียกรองเท้าบูท
ขาบูท
บูท
โง่ตั้งนานกลับไปตบเพื่อนแม่งเลยหลอกกู
ทำไม
รางวัล
เพื่อนบอกรองเท้าบูดรองเท้าบูด เพื่อนหลอก
รู้จะตบคนบอกหรือตบคนเชื่อดี
หลอกไม่เรียก
ขอบคุณครับ
ไปรับรางวัลก่อน
ไล่กูไอ้หน้าชะมก
ขอบคุณครับ ขอบคุณแม่นะครับ
หมดอ่ะ
คิดว่ามึงสวยตายได้หน้า
อ๋อ
อีรูตีบตัน
นะ ขอบคุณครับ
อีรักแร้เปียก อีสบู่บูด มึงส่องกระจกดูหน้ามึงไหมหน้ามึงเหมือนมนุษย์มนามึงไหมมึงดูดิ เออหน้าไม่เหมือนมนุษย์มนาเลย
เออ เก็บมึงวิ่งชนอะไรมาหัวโนเลยวะ
ทุเรศ มึงมองที่อื่นมั้งก็ได้
โอ้โหควงเป็นลูกมะยมเชียว
ครับคุณแม่อ้ำนะครับ
ทุเรศทุลังลูกกระตายเลย
คุณพี่สุดสวย
ไปเลยนะ
เดิน
ผมจะมา
โน่น
ใครเนี่ย เดี๋ยวก่อนและนี่ใครเนี่ย
ขอเดชะฝ่าบาท
ฮะ
ทูลกระหม่อมของบ่าว
ตัวอะไรเนี่ยแต่งหน้า
ศรรามไง ศรราม
วันนี้ปล่อยเพลงแล้วรูปร่างเป็นอย่างนี้เหรอเนี่ยศรราม
ศรรามแย่ช่วงเนี้ย หนีมา ไปหาพานทองเจอผู้หญิงคนนี้ได้ปั้มมา
เดี๋ยวก่อน
ปั๊มไหลปั๊มพูด
แต่งตัวแบบนี้ยังจะมีผู้หญิงวิ่งไล่อีก
เนี่ยเขาบอกเขาพิศวาสหม่อม
โอ้โห กล้าพูด
เขาอาจจะมีธุระหรือเปล่าแล้วไปวิ่งหนี
ไม่มีหรอกมันไล่ปั้มมาเฉยเลยเนี่ยไม่เอาแล้วไม่คุยแล้วรูปร่างก็สวยไม่น่าทำแบบนี้เลย
เดี๋ยวเข้าไปคุยเอง
ลองไปคุยดู
สวยมากเลย
ให้ไปหาพานทองก็ไม่ไป
สวยจริงๆนะมึงไม่เชื่อมึงไปดูสิ
ฮะ อุ้ย ขอโทษนะครับคุณ
หา
ผู้หญิงได้วิ่งตามผู้ชายสองคนนั้นมาหรือเปล่าครับ
ไม่ เราหยอกกันเฉยๆค่ะ
เขาบอกว่าหยอกเล่นกันเฉย
ใช่
หยอกอะไรจะปั้มจริงอ่ะ
ใครจะไปปั้มมึงคะไอ้ควายดอง
ปากดีนะอีลกแพ้
อ๋อไม่มีอะไรค่ะเราคุยกับคุณ ก่อน
แล้ว ถ้าหากว่าคุณผู้หญิงมีธุระ ก็ รบกวนหันหน้ามาคุยกันได้ไหมครับคุณขอโทษนะครับ
เขาจับตรงนี้ล่ะ เห็นไหมเขาจับตรงนี้ ถ้าน้องหันไปคุยกับเขาเลยเขาวิ่งหนีน้องจริงๆและแน่แท้เอาอย่างนี้ น้องจ๋า แอบดูเขา ใต้นี้ดีไหมทุกคน โอเคนะทุกคนต้องเงียบนะ ดูก่อนว่าคันไหมถ้าไม่คันแสดงว่าเป็นนักคุยเดี๋ยวแต่งงานเลย
คุณ หันหน้ามาคุยกันสิครับ
ได้ค่ะแป๊บหนึ่งนะ โอ๊ย
อะไรวะ
ตดใครไม่รู้กูเหยียบซะแตกไปแล้ว
นี่ ไอ้หึ ไม่อยากคุยด้วยหรอกไอ้ลูกหมา
ไม่ด่ากู
ไป
ไม่หันหน้ามาสักที
โอ้โห
เป็นไงบ้าง มึงนานไปแล้ว
มันหลับปะวะ
หนูมีผู้ชายแล้วหนูมีแฟนแล้วล่ะเพราะว่า หนูอะไปแอบดูเขาแล้วผู้ชายคนนี้ไม่คันด้วยนะแม่ หนูพูดจริงเขาหล่อมากเลยล่ะ เพราะว่าเมื่อกี้นะน้องอะก้มลงไปใช่ไหมใต้นี้ใช่ไหมพอน้องก้มลงไป ปุ๊บ เขาแลบลิ้นล็อกน้องเลยนี่
แลบลิ้น
คุณไม่หันหน้ามา
ไหนบอกไม่ชอบแหมมีแลบลิ้นใส่เขาด้วย
อะไรแลบลิ้นนะ
นั่นแน่แลบลิ้นใส่เขาชอบเขาใช่ไหม
อะไรชอบอะไรนี่รอเขาหันหน้ามาคุยอยู่เนี่ย
ไม่ได้แลบเหรอ
ยังไม่ได้ทำอะไรเลย
ไม่แลบแล้วใครแลบวะ ไม่เป็นไร เฮ้ย
คุณครับ